สวัสดีครับพี่เมอร์ครับ พี่เมอร์เองครับผมอันนี้พี่ชีค่ะพี่ชีคนสวยโอ้ยสวบเอาอีกแล้วอ่าเตรียมตัวเลย อันนี้พบกับช่อง Jacobmaya ชีต้ากับซัมเมอร์ขี้ร้าย บักอันนี้บักดั้งแมบ <laughs> อ่าเตรียมตัวนะพี่ชีนะ พี่เมอร์วนยังอย่าง อ่าหนึ่งสอง สามไปตึงตึงเออ ได้เต็มปากมันพอดีเลยชิตา <laughs> เอามาป่ะนี่ลูกบอลลูกนี้นะคะไม่เล่นเลย วันนี้นะคะแม่ไม่ได้ลงคลิปเด็กๆเลยช่วงเช้าเพราะว่า <laughs> พอพอดีว่าแขกมาหาคุณมาหาแม่นะคะคือเพื่อนนั่นเองค่ะมาก็เลยอ่าไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะแต่เมาส์มอยกับเพื่อนอยู่นะคะ อ่าเอาลงเอาลง เอาวางวางให้แม่นะลูก เอาแล้ววางให้แม่ก่อน ไป ไปเตรียมตัว อ่ะพี่ชี พี่ชีอยู่กับแม่ค่ะ พี่ชีหนู พี่ชี พี่มาหนึ่ง สอง สาม <laughs> เพื่อนกลับมาบ้านนะคะมากลับกลับมาช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ก็เลยอ่าเมาท์มอยกันเยอะหน่อยนะคะก็เลยไม่ได้ลงเลย ไม่ได้ถ่ายลง ก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะคะวันนี้ก็มาดู ช่วงเย็นก็ได้มาดูซัมเมอร์เจ้าดั้งแมบ โอ้ยมันยังละลูกอ่อนอัวเถอะเหรอ เออ อ่อนอัวค่ะมึงน้ำลายเหมือเต็มหัวอยู่ มึงทั้งขี้ตาทั้งว่าอย่างโอ้ย อันนี้อีหยังนี่ เอา อย่าเอาไปซ่อนปะนั่นลูกอย่าเอาไปซ่อนปะนั่น นะ กลัวนะคะเจชีกลัว กลัวเขาได้อืม กลัวมือได้ วุ่นวายเอามาทำแม่ เขาป้าเขาดงไปทั่วทีบทั่วแดน เออเอาน่ะบอกกันนี่ก็ออกมาแล้วนะ อัน คุณ เอาแล้วออกมา ซ่อนบ่ ซ่อนบ่ <laughs> ซ่อน โอ้ยเอาเขาไปอย่างในป่าในดงปะนั่นนะลูก มาออกมาเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหาย อืมเอายางเอาหมุนไป หมุนไปเรื่อยๆ อืมเอาออกมาป่ะนี่ แล้วก็เขาไปใหม่ โอ้ยคือมาอัศจรรย์แท้ลูกเอ้ย อืม เชียวไปซ่อนน่ะนะเธอ เขายางน้ำก้นปะนั่นก็กระพอก็เขานั่นล่ะ ช่วงเย็นก็มาดูเด็กดำนะคะ มาดูความวุ่นวายของซัมเมอร์กับชีต้า ในการที่เขาแย่งลูกบอลกัน อันก็สิไปสอน โอ้ย อ่า เราแผนกล้องหายหนี จากบาทก่อนลูก ลูกสาวเฮ็ดธุระอยู่ ลูกสาวอือๆอยู่นะคะ เราก็จะไม่แพนกล้องไป เห็นแต่บอกมือหัวบอกมือปุบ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 อ่า ลูกสาวเสร็จแล้วภารกิจ มามาเอาลูกมา ลูกมา ลูกบอลน่ะ จะชี้ไหมแม่มาลูกมา บอได้ปะนี่ บอคุณนะ ไหนจะเชียร์มาให้คุณแม่สิ มา เอามาเร็ว เออหนูก็ได้ ก็เล่นใหม่ก็ได้สิ เดี๋ยวก็ได้ใหม่ไงคะ นี่ บ่สงสารบักดังแมบบ่ ไปทำแม่ดองแมบ ไปทำแม่เมื่อ เมื่อเมื่อ ไปแล้วเมื่อ อีหยังได้เทียหนึ่งคาบแลนอ้อมอยู่ จะเป็นอีหยัง ลักษณะเขา เจชี เจชีจ๋า ชิต้า ชิต้าซัมเมอร์ มามา มาเร็ว ชิต้ามา หุ่นไปลองลองแรงแรงอย่าลงเด้อ ชิต้าอย่าลงเด้อ อ่ะซัมเมอร์อันหนึ่ง เล่นนี้ก็ได้ลูก สอง สาม ตึงตึงตึง ตึง ตึง เออ เก่ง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 ว่ามันบ่สนใจได้ปะปุ่นนะ อันนี้ก็บ่สนใจสีเหลืองอ่ะ ชิต้าไปอย่างลูก จักเป็นอหย่าง จักว่า เห็นมันจอบจอบอยู่นี่ มันมีอหย่างหนอ มีอะไรหนอ มันมีอะไรหรอกลูก ไป เอามาเร็ว ไปใส่ล่ะ ไปหยังล่ะ คุณ มันมีหยังล่ะบัดนี้ เอา เมื่อลงไปเมื่อกี้คือบ่เห็นหยัง เอาลงไปแล้ว มีหยังล่ะลูก ไอ้เฮาก็สิได้ลงไป เออ เอาลงไปน้ำกันน่ะบัดนี้ มีหยัง โอ้ แต่หูอีกระปูหลายหลาย โอ้ย ก็ได้ลงน้ำลูกกันเนาะ เอา ไหน ไหนดูติ ไอ้หนูมาทำไมอ่ะ ฮะ ไอ้หนูมาทำไมอ่ะ เออ เอา จ้าเป็นอย่างเนาะ อ๋อ เอา จักได้กินอีหยังเด้บัดนี้ ไปไหนเอาลูกบอลมา เอานั่นบ่ให้อีก ไปเมื่อขึ้นไปชีตายย่างเราไปลูกไปพุ่น ไปย่างไม่พูดแล้วลูกไป อืมเอามาเคลียร์ อืม เขาเคลียร์แล้วนะ โอ้ยบ่เข้าใจลูกสาว เป็นอีหยังวะนี่ <laughs> เมื่อวานแตะเมื่อแล้วแม่ก็งงคือกันเนี่ย อีหยัง ฮาชิตะเป็นหยัง หรือว่า บ่ต้องบ่ต้องเอาตีนมักมึงเอาตีนมักกายมือ อือได้แล้วไปชิตาปะ เอาผู้ใดขึ้นผู้ใดขึ้นได้เด้อขึ้นจากหลุมเด้อ ขึ้นจากหลุมเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวมาขึ้นจากหลุมเด้อเตรียมตัว หนึ่ง <laughs> สองสามไปผู้ใดขึ้นมานี่ เออเอาโอ้ขึ้นยังไงเนาะบัดนี้ เห็นบ่เห็นลูกบอลบ่โอ้ยขึ้น โอ้ยเจชี้ได้คือเก่าเอามือเอาสีเหลืองก็ได้ วันนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะเจชีอาการแบบดูดูแปลกๆไป จากความรู้สึกของแม่เองนะคะดูรู้สึกแปลกๆเป็นตำแหน่งตำแหน่งมันนี่ดูก็ดู อ่ะ นางลงมันก็ดู เป็นจังใดเดี๋ยวนี้นางลงก็ดู เป็นหยังเดี๋ยวนี้ หรือหนูท้องบ่ฮะ หนูท้องหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม หนูท้องแล้วเหรอ ใช่ไหมพี่จี จีจีหันหน้าสวยๆให้คุณแม่สิ เรามาคุยกันก่อนพวกหนู ไปแอบมีอะไรกันตอนไหนฮะใช่ไหมไหนดูชี้โอ้ยเต้านมยังไม่บวมเลย ไม่ใช่แล้วแหละ เป็นยังวะ เอาให้ได้เด้อเมื่อเอาให้ได้เด้อ ป้านมันนี่คือสิคลิปโดนค่ะบัดนี้บ่ได้ง่ายดอกบ่ได้เล่นบอลง่ายดอกบัดนี้ เจชี้เอามาละแม่ลูก หมาหงอยเลยมือหงอยเขาลงไปอีกเหรอ ไปทำไมน้ำไปทำไม <laughs> โอ้ยเป็นนี่อย่างเนาะลูกสาว จักเป็นนี่อย่าง อืมขุดเหรอเตรียมขุดหลุมเหรอขุดหลุมฝังฝังลูกบอล แท้ๆ หืม เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะติดตามรับชมอ่าช่อง Jacob Maya นะคะคลิปเด็กๆด้วยนะคะชีต้าซัมเมอร์อ่าก็โอ้โชว์แล้วโชว์แล้วโชว์สเต็ปแล้ว <laughs> คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ พอดีว่าไม่รู้เจชีมีอาการอะไรนะคะ เป็นรู้สึกแปลกๆไปอยู่นะคะ วันนี้ ยังไงก็ฝากช่อง Jacob Maya ด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มาสวัสดีครับ พี่ชีสวัสดีค่ะ สวัสดีจุ๋ยๆก่อนเลย